นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สระผมเสร็จแล้ว
ประมาณ2 รอบ
สองครั้ง
ต้องสระผม2รอบ
ค่ะสองรอบค่ะ
อุ้ยทำเหมือนจริงเลยอ่ะ
อืม
<laughs>
แชมพูที่ใช้เนี่ยเราสามารถอาบน้ำน้องได้เลยเพราะว่าจะไม่มีเรื่อง ทำให้น้องระคายเคือง
ค่ะ ก็คือเราต้องใช้แบบสูตรอ่อนสุด
ใช่ค่ะสูตรอ่อนค่ะ
ก็เช็ดผมน้อง
มองตาแป๊ว
ๆ <laughs>
เช็ดผมน้องเสร็จประมาณพอหมาดๆอะค่ะ
ค่ะ
แห้งนิดนึงแล้วก็นำน้องอาบน้ำ
อืม ก็ต้องบอกอาบน้ำนะลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องล้าง
หยิบขาน้อง
ขาน้องขึ้น เอา
โอเค
อันนี้ประคองน้องไว้
ค่ะ
การจับต้นแขนไว้กันน้องดิ้น
จ้ะ
ก็จะล้างเท้าล้างมือก่อน
อืม ล้างเท้าล้างมือก่อนนะคะ คุณแม่ทั้งหลายคะดูไว้นะคะ
ก็ใช้สบู่
สบู่เนี่ยก็คือที่ไม่มีกรดแล้วก็ไม่มีด่าง
ค่ะ เป็นสบู่อ่อนๆ
ก็จะเน้นเรื่องการล้าง ซอกตามซอกขาซอกขาหนีบรักแร้นะคะอวัยวะเพศนะคะจะเน้นใต้ซอกคอ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจะเน้นพวกนี้ค่ะ น้องกิฟสนใจน่าดู
<laughs>
<laughs> เตรียมความพร้อมเหรอคะ
เตรียมความพร้อมค่ะ แล้วหน้าทำไงคะหน้าน้อง
หน้าเดี๋ยวทีหลังค่ะทีหลัง
อ๋อ
เอาตัวเขาก่อนเขาก็จะเล่นเอิ๊กอักเอิ๊กอักถ้าเป็น
เด็กจริง
เด็กที่มีชีวิตจริงอะนะคะจะเล่นก็ต้องเนี่ยตรงเนี้ยต้องจับเขาให้มั่นเพราะไม่งั้นก็จะ
ค่ะ
จมลงไปในน้ำ
ค่อยๆจับน้องพลิกนะคะ
จับพลิก
โอ้
โอ้ยหัวโขก การระวังหัวน้องโขกประมาณนี้ แล้วอันนี้มาทำความสะอาดน้องข้างหลัง
ตัวแดงเลยอ่ะ
เสร็จแล้ว
ล้างหน้า
ใช้สำลี ก็จะใช้สำลีใช่
ใช้สำลีเช็ดหน้าเหรอคะ อ๋อ
สำลีใช่
ก็คือเราไม่ได้เอาน้ำเขาลูบหน้าเลย ต้องแบบว่าเอาสำลีแบบค่อยๆเช็ด
สำลีหรือผ้า สำลีหรือผ้านิ่มๆอะค่ะฟองน้ำ น้องเสร็จแล้ว
โอเค
หนาวหนาวหนาว หนาวหนาวหนาว
นี่ค่ะต่อไปก็
ห่อ
เช็ดหน้าอีกรอบนึง
ดูน้องดูน้องกิ๊บดูการเช็ดตานะคะ
ค่ะ
เช็ดจากหัวไปหางนะคะ
หัวตาไปหางตาครั้งเดียว
หางตา ครั้งเดียว
แล้วก็ทิ้งเลย
อ๋อ เราก็จะไม่เช็ดเขาซ้ำอีกถึงแม้ว่าเขาถ้าสมมติว่ามีขี้ตาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เช็ด ก็เอาอีกรอบหนึ่งโดยก็เช็ดเหมือนกันก็หัวตาไปหางตาเหมือนกันค่ะ
ไม่ต้องสอง
อืม
ถ้าเขามีขี้ตาหรือน้ำตาเยอะนะคะก็ ใช้แบบนี้
อันนี้ก็จะเช็ด จมูกนะคะ
ค่ะ
ฝั่ง แล้วก็หู
หูแล้วก็ไปทางเดียวกันไม่ย้อนกลับเหมือนกันค่ะ
อืม เพราะอะไรคะ
ก็เหมือนกันเหมือนเดิมก็คือ มันเป็นของสกปรกอะค่ะก็ต้องไปรอบเดียวถ้ากลับไปกลับมาเนี่ยเหมือนก็ไปวนให้เชื้อโรค ไม่ไปไหนไม่ออกมากับ cotton bud อะค่ะ
มาเช็ดตัวน้อง ไปก็จะทำความสะอาดสะดือน้อง เช็ดสะดือ
อืม
สมัยก่อนจะใช้มหาหินจำได้ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ให้ใช้แล้วนะคะก็ใช้แอลกอฮอล์
ใช่ใช่
นะคะ
ทำไมถึงไม่ใช้มหาหินแล้วคะ
น่าจะเป็นเข้ายุคใหม่มั้งคะแล้วก็
ก็เลยเลิกใช้
ก็เลยเลิกใช้เราก็
เปลี่ยนไปใช้แอลกอฮอล์แทน
เราสมมุติฐานว่าเด็กยังมีสะดืออยู่นะคะเราก็จับที่สะดือ
จับ
ค่ะ
แล้วก็เช็ด
แล้วก็วนไปในทางเดียวกัน ไม่ย้อนกลับอีกเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็ทิ้ง
ไปก็ทาแป้งน้องนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากหน้าน้องก่อนนะคะ
<laughs>
ค่ะแล้วก็ทาช่วงซอกคอค่ะเหงื่อน้องจะมีเยอะ
เน้นตามพวกขาหนีบนะคะแล้วก็ตามซอกแขนซอกขา ค่ะ
เว้นสะดือนะคะ แล้วก็จับน้องตะแคง ทาข้างหลัง
เปลี่ยนภาพเลย ภาพสั้น อ๋อ
โอเค
ก็ ใส่ ผ้าอ้อมให้น้องนะคะ น้องก็จะใส่แบบ
การใส่ก็ต้องมีแบบว่าเทคนิคการใส่ด้วยไหม
ค่ะมีหลายแบบมีหลายวิธี
มีหลายวิธีค่ะ เวลาสอบก็จะบอกว่าทำแบบที่2เด็กก็จะทำแบบที่2ทำแบบที่3ก็แบบที่3อย่างเงี้ยค่ะ
มีกี่วิธีคะการห่อผ้าอ้อมเนี่ย
มีกี่วิธีคะ
6ค่ะ
มี6วิธี
อันนี้ก็จะทำแบบที่1
ค่ะ แบบไหนง่ายสุด
ก็แบบที่3อะค่ะจะง่ายสุดมันจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มาผูกให้น้อง
อ๋อที่ผูกแค่เอวใช่ไหม แบบที่หนึ่งเป็นแบบไหนคะเป็น
แบบที่1เป็นแบบ
แบบนี้
นี้ นะคะแล้วตรงนี้จะช่วยซึมซับฉี่น้องได้หลายครั้งค่ะ
อืม
ตรงนี้เราก็จะใช้เข็มกลัดติด
ค่ะ แต่ไม่ค่อยเห็นเขาห่อแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่ตามบ้านเขาก็แบบ
อ๋อ
ส่วนมากก็สามเหลี่ยม
จะห่อสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
มันจะง่าย
สามเหลี่ยมง่ายๆอันนี้หลักเราใช้หลักทฤษฎีว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะเผื่อเขาจะ ได้ไปเป็นอาจารย์สอน เข็มกลัดเนี่ยนะคะก็ สำคัญ
ค่ะ
จุดประสงค์เราต้องใช้น้องกิฟสังเกตไหมคะว่าทำไมต้องใช้เข็มกลัดหัวโตเพราะว่าการใช้เข็มกลัดหัวโตเนี่ยทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เห็นว่า เข็มกลัดลูกยังอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ไม่ทำให้บางทีถ้ามันหลุดไปอะไรไปเนี่ยก็จะไปทิ่มเนื้อเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็
นี่ก็คือเสร็จ
ค่ะ
ขั้นตอนเรียบร้อยนะคะนี่ก็คือเป็นการดูแลนะคะ คุณลูกนะคะหรือว่าหลานนะคะในการอาบน้ำนะคะ เป็นการสาธิตเบื้องต้นนั่นเองค่ะแต่ว่ายังมีอีกเยอะเลยนะคะที่วันนี้อาจารย์เตรียมมานะคะให้เราเนี่ยได้ชมกัน
ค่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าค่ะ
ค่ะค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ